สั่ง เจ้าว่าสิเข้าไปจวด ผัดบักพ่อโวออกมาก่อน กับไก่ผู้สิจวดนี่ตื่น <laughs> นึกว่ายังบ่แล้วบ่ว่า กลางทางใจเด้ โพ ยังบ่ใส่เสื้อผ้าอยู่ โพดโพ <laughs> อากาศมื้อนี้ขึ้นว่าหนาวๆ ซ้ำพอ ยังบ่แล้วบ่ทั่ว เฮาว่าซ่าแล้วเฮายังแล้วก่อน <laughs> อากาศเย็นๆ หนาวๆ พี่น้องเอ้ย เหมาะกับการสิไปเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ ฮะ
นอนจุกประคมแต่ว่าเนาะ
นี่ ผัดมาเฮ็ดหยังซะ <laughs> โอ้ มาเฮ็ดหยังซะ เฮาป้าเมือนะ <laughs> มาหานอนตุ้มผ้าห่มอยู่นะนะ
วันนี้จะให้ลิซซี่เป็นแม่ค้า
คืออยู่บ่ เจ้าสิให้ค่าจ้างข่อยเท่าใด สิให้ข่อยเป็นพรีเซนเตอร์ผักกาดซ้อมให้นั่น
โอ้ย งามอีหลี
เอาหน่อยไหมเฮ้ย เอาไปลวกบ่
ไปลวก โอ้ย ลงไปดูแลลงมาที่สุด
สิลงพุ สิลงไปขายพุ สิเลาะขายแถวใดนี่นะ
ไปขายทางคนบ่
เลาะขายเลาะไปเท่านี้ล่ะ
แม่นบ่
นี่จะเป็นแม่ค้ามื้อนี้ ข่อยเป็นดูแล้วเด้เฮ้ย
สิได้ขายอยู่บ่
โอ้ย ข่อยแจกแทนแจกมาล้านดิ
อะไรบ่
ขายบ่ขายกะแจก
แม่นบ่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้บ่
ซื้อสองแถมหนึ่งซะ
ซื้อสองแถมหนึ่ง บ่หลุบติ ผักกะมันหลายเด็ด หลายเทื่อเด็ดเลยเนาะ มันหลายเทื่อเด็ดเลย จักสิว่าลูกครั้งที่เท่าใด
ถุงละ 10 บาท 10 บาทนี่
อ๋อ ถุงละ 10
จ้า
ซื้อสาม เอาไปเลย เอ้ย ซื้อสอง เอาไปเลยสามถุง
ซื้อสองแถมหนึ่ง
ก็มีแต่เด็ดเนาะ
เออ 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 ซื้อสองถุง
20 บาทได้สามถุง
เนาะ เออ ทำไปได้
20 บาทได้สามถุง
เอาก็
สามถุงน่ะ 20 บาท
20 บาท
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย อ่างทางใจ ซ้ำแจกนั่นล่ะ ซ้ำแจกนั่นล่ะ
ถุงละ 20 บาท
มันอยากน้อยบัดนี้
ถุงละ 10 นั่นนั่น สามถุง 20 บาท ผู้ใดสิซื้อซอยก็ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่เมืองคงแถวปุ่นบ่ได้ไล่เด้อ <laughs> สิบอกให้หากินนี่
มันก็
จะไปเอาไหมเฮ้ย เจ้าซื้อลงไปขายต่อ เพื่อสิฮอด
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 ซื้อลงไปขายต่อ ตา
ขายหน่อยก็เขาเจ้า
สิปลูกผักขายเลย
มีแต่ผักกาดซ้อมนี่แต่ว่า
หวานอยู่เลย
หวานๆ ได้นี่
เฮาสิเลาะแต่แถวใดจะไป
ก็ลงไปทางบ้านที่ตัวเองนะก็เบิดอยู่ดอก เขาก็ซื้ออยู่ เขาก็บ่ได้ปลูกเรื่องแถวนั้น
เนาะ ไปซะ ไปแต่ว่า ทางใจ
รถออกแล้ว ไปพี่น้อง มื้อนี้ ให้เจสซี่เป็นแม่ค้า ลงบ้านจุ้ยตุ้ยมื้อนี้
เอาบ่ผักไปยิง สองถุง 20 บาท โอ้ย สามถุง 20 บาท
นี่ นั่น ได้ขายตั้งแต่อยู่หน้าบ้าน
เอื้อย ซื้อผักใส่เลยเอื้อย ถุงละ 10 บาท สามถุง 20 อ๋อ นอนมาด้วย
สามถุง
10 บาท สามถุง 20 อีหลอนี่แล้ว
เอารถใหญ่มา
รถใหญ่ก็จะพาว่าข่อยขายของอยู่ ตาแห้งเลย
ก็ย่านรถอยู่ได้เนาะ
สามถุงเฮ้ย
สามถุง
ถุงเด้ค่ะ บ่มีให้
นั่นแหละนะ ใส่เลย เออ
เอาเนาะ นี่มันก็เบิดไว
หลายโพด
ฮะ ขายสามถุง 20 มันก็เบิดไวแต่ว่า
เอาเบิดก็เบิดแล้วเนาะเฮ้ย
ใจเด้อ ที่อุดหนุนย่าเด้อลูกเด้อ ท่านได้หอดสิได้ทำเบิดแล้ว
ขายน้อยก็ย่านหมู่บ่ซื้อ บ้านนี้ขายผักเด้อ แต่ยังบ่ได้ขึ้นป้ายเด้อนี่
เฮ็ดได้สิได้
30 บาท
เฮงเฮงเฮง มัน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  มันหน่อยนะ
เดี๋ยวหา
30 บาท เอาอันนี้
เอา 50 ตังค์
จ้า ขอบคุณค่ะ แล้วก็จ้าลูก ขายด้วยกันมากลางทางเลย ไป ขอบใจได้อลูกเด้อ
เอาแม่ค้าเออเนาะ ไป หมานตั้งแต่อยู่อันหน้าบ้านแล้ว ติดอยู่ไสคะ
ออกสวนเอาพักออกมาแหละจักรยาน
ไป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  ลงไปขายอยู่พุ่นบ่
ขายอยู่พุ่นแหละ
เข้าสะพานจะเข้าไปหมู่บ้านตุ้ยตุ้ยแล้ว เศรศรีไปแล้วรีบๆ ไปหาขายผักอยู่บ้านตุ้ยตุ้ยพี่น้อง เข้าสู่หมู่บ้านตุ้ยตุ้ยแล้ว เอ้ย ใส่แต่เบรกหน้าแล้วเพิ่นจะหัวคิด ใส่เบรกหน้า
ผักกาดหอม มัดละ 10 บาท สามมัด 20 เอ้ย ฮะ อย่าเว้าแนวนั้น เว้าบ่ม่วน ไผสิเว้าว่าบ่มีเงินนะยาย
เจ้าอยาก
ข้อยก็บ่มีเงิน
อ้าว อย่าเว้าแนวนั้น มันนี่น่ะ อ่อนๆ นี่น่ะ มัดละ 10 บาท สามถุง 20 ยาย บ่ซอยนะบ่ ขี่รถมาจากนั่งกัน
แม่ค้าใส่ความบังคับ ดูหน้าร้านแล้วเนี่ย
ข้อยก็อุ้มร้านก็แอวก็ช่ง แล้วก็บ่มีเงิน ข้อยก็เว้าเป็น อันบ่มีเงินนะ
ว่าข้อยสิไปขายให้ซุมเฮ็ดเวียกเลย เธอว่าเจ้าจะกิน
สามถุง 20 ก็บ่เอา
เมื่อย ทั้งนี้ไปส่งเมื่อยๆ เนาะ ตัดไม้ ไปซื้ออันผักกาดซ้อมลวกกินจ้ำแจ่วบ่ยาย ผักกาด 20 สาม อย่าท่วงอย่าตื้อ
อันกินเข้าในเหลืองไข่
ฮะ
อันนี้เขาผักอันนี้ได้
โอ้ย ผู้เฒ่าก็กินผัก แต่ว่ายายอยากกินลาบซี้นบ่ มื้อหน้าสิไปซื้อซี้นมาขาย ซี้นกากินซี้น
ซื้อ 3 กำ 20 4 กำ 20 เป็นหยัง
โอ้ย อันนี้น่ะเละเลยได้ 3 20 นี่นั่น บ่ซอยบ่ ฮะ
โอ้ย ผักก็มีเขาปลูกอยู่
ปลูกอ้างทางใจได้บ้านอันนี้น่ะมีแต่ปลูกผัก
เฮ็ดอันนี้จะมันปลูกซะ
เฮือนหลังไหนเขาเจ้าบ่ปลูกผักนั่น
พูนเฮือนศาลาพู้น
นี่ทางศาลาพู้น
แม่นบ่
มีเวลาปลูก
ทางนั้นบ่มีเวลาปลูก บ่ซื้อผักบ่คุณยาย อยากกินลาบซี้น เห็นว่างัวเขาตายนะติดโรคนั่นมันอีก
บ่ได้กินแล้ว
โอ้ ไข้เลือดดำเลือดแดง ซัดทุกตัวออก กินผักนี่ปลอดสารพิษ
ไปขายให้ทั้ง
ปลอดสารพิษฉีดยามื้อเช้านี่คืออันอำมาลาว่า
ผู้บ่าว
เฮือนหลังนี้คืออยากซื้อบ่ เฮือนใด บ่ซื้อกะแว่แล้วนะ มีผู้บ่าวน้อยอยู่ ฮะ
ซื้อหยัง
ผัก ไปขายผักก็ซื้อผัก
เออ ไปขายผักบ่ บ่จัก
มันก็จบแล้วเนาะ เว้า มาละถุงละ 10 บาท สามถุง 20 บาท บ่ได้แพง ขายถูกๆ เอากระลวก
เอากระผักกาดซอม
จ้ำแจ่วปลาแดก โอ้ แซ่บ กินแล้วมีกำลังได้ มันสิเสียใจได้ยาย
ผลไม้ผักมาได้ มาผีได้เนาะ
นี่สามถุง 20 บาทนี่
เออ เขามาช่วยอยู่แล้ว
พอซื้อแล้วคือบ่ซื้อสั่น
มันบ่มีเงินซื้อ
โอ้ย อย่าเว้าแนวนั้น มันบ่ดี
พูน สิเบิดแล้วได้นั่น
บ่เอาบ่ โอ้ย เว้าจนปากเปียกก็บ่ซื้อซอยเนาะ
ไปหา
ตายแล้ว เฮามันเคย เฮาว่าเคยมานอยู่กลางทางก็บ่มานเลยพี่น้อง โอ้ย
ไปพู้น ศาลากลางบ้านพู้น
ศาลาสิไปอยู่ มีแต่ผู้ชายเขาเจ้ากินผักอยู่บ่ เขาเจ้าอยากกินแบ้ผู้ได้เบิ่งทรง ไปไปไป นี่นี่นี่สิไปเฮือนหนึ่ง โอ้ย ไม่ใหญ่นี่แล้วย่างเขาหันแล้วเนาะ ขี่รถมา เจ้าอยากซื้อบ่พ่อใหญ่ ผักกาด ได้อยู่อีกแล้ว เอาไปแลกกันแต่ผักกาดเจ้าก็ผักกาดข่อย จะสานกะตาขาย สิได้เอาผักกาดแลกกะตา
พอฟังอยู่ได้สบะ
ก็ได้ได้เนาะ
เนาะ
เอาอีหลีบ่ล่ะ ไปไปไปย่างเอาได้บัดนี้ ขี่เอารถ ทางนั้นอยากซื้อได้เนาะ กำละ 10 บาท กำละ 10 บาท สามถุงนี่
สามถุง 20
ผักกาดเนี่ย โอ้ย ซื้อซอยเนี่ยมีแต่ดอกเอาไปป่วยอยู่
มากัน
นั่นเด้นะ
มีเงินอยู่บ่
โอ้ย มีอยู่บ่ นั่นน่ะว่าบ่มีเงิน มีอยู่
นี่มันก็บ่หลาย
เออ มีอยู่ก็บ่หลาย
เงินบ่หลาย
คลำว่าบ่มีนั่น
เงินบ่หลายอะ ซื้อน้ำเค้กคนไหนเงินหลายเนาะ
โอ้ย
20 บาท ซอยแน่ หาเงินซื้อยาคุมนี่
นี่
มาคุมสิเบิดกินอีกแล้ว
หลายโพด
สิได้กิน ผัดกินเทื่อละแพง
แม่บ่มีเงิน 10 บาทค่ะ แค่บาท
20 บาท
ยายมันจะได้สามถุง เออ ไว้ร้อยก็ได้
มีทอนอยู่บ่ล่ะเอ้ยสี
มี
มีบ่ มีบ่ เอาทอนเด้อเจ้า
เอา 10 บาท
เอา 10 บาทบ่ เอาเจ้าคือบ่ได้เอาสามถุงอันนี้มัน 20 บาทก็ได้สามถุงแล้วนี่ยาย ก็แบ่งพี่แบ่งน้องกิน เออ ได้บุญพร้อมเนาะ เนาะ เนาะ เนาะ
โอ้ย เอาแต่ 10 นี่แหละ เงินบ่หลาย ได้หลายก่อน
ไม่ได้ขายหลายเฮือนเนาะ
อ่ะ เงินทอน มีพอดี
พอดีเปล่า
แม่น
เฮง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 เด้อ อยู่ดีมีแฮง
เออ
กินแซ่บๆ เด้อ เอาแล้วสภาพมา
เพิ่นโหยเจ๊ผู้มาให้บัตร
ยังบ่ทันได้เอา
ผักคนนั้นแหละเขาเจ้าจะสิไปแล้ว
ขอบใจเด้อ
โอ้ย ออกมา
ข้อยสิได้ขายแต่ละมัดแต่ละกำนี่ก็เนาะ การที่เป็นแม่ค้านี่มันบ่ได้ง่ายเด้อ บ่ได้คือไปขายยีเด้อค่ะ เออ
อันนั้นบ่
ตบเป๊ะๆ เลย วุ่นๆ ซะโลด โอ้ สนนะบ่สน ขายก็บ่ได้ได้ขนาดนี้นะเฮ้ย
โอ้ แล้วมีขี้แกบด้วย
โอ้ย ผักเด้อ ผักกาดบ้านนา น้องเออ มาขายบ้านนาว่า
เดี๋ยวผู้เราตำหูกอยู่ผู้อยู่ไหนผู้
เฮ้ย หมากอันนี้นะเขาเจ้าก็บ่กิน
อันเราตำหูกอยู่หั่น
นี่เราตำหูกอยู่พี่
ตำหูกอยู่แล้วสิเฮ้ย นี่เราซอบเราซองแล้วอยากซื้อผักมาเนาะ ซื้อผักบ่ โอ้ยเนาะ แต่แม่ตอบจนข่อยบ่มีทางไป หมากอันนี้ก็จะแม่นปลาให้มันเน่าเนาะ แต่แม่นว่าบ่กิน นี่บ่ แล้วทางนี้บ่
หลังนี้บ่แวะบ่
บ่ซื้อบ่ผัก โอ้ย กินกับลูกกับผัวนั่นแหละ
อู้ เป็ดงามอันนี้
ไปขายผัก
ไปขายผักหรือไปจับเป็ดนั่นน่ะ
มา มาเอาซื่อๆ นี่แหละ โอ้ย กำละ 10 บาทนี่ สามกำ 20 บาทนี่ก็บ่ซื้อซอยบ่ บ่ว่าอันนี้
แล้วกินกับก็ว่า
โอ้ย จ้ำแจ่วปลาแดก ตำบักพริกใส่แล้วก็จ้ำ ลวกแล้วก็จ้ำ กินยาย มันบ่ได้ยากปานนั้น
ก็มันบ่อยาก
อังเออ
เออ ไปซะ
ไปหาใส่เฮือนพ่อบ้านอยู่ไส
อ้าว เฮือนพ่อบ้านแล้วว่าบ่อนเข้าไปนะ
โอ้ยเนาะ เฮาคือบ่ให้พ่อบ้านประกาศว่าผู้ใดอยากกินผัก
นั่นน่ะบ่ เฮือนพ่อบ้านบ่หลังนั้นน่ะ
เฮาลืมให้เพิ่นประกาศเนาะ ว่าจั่งสิได้ฮู้เลยว่าเฮือนใดเพิ่นอยากซื้อผัก ไป ย่างต่อ บักหาม ไปบอกพ่อบอกแม่เจ้ามาซื้อผักซอยข้อยแน่ บอกพ่อเจ้าว่าเมียน้อยเจ้ามาขายผักว่านั่นนี่
ขายผักมาเฮ็ดไปจะชื่อดอก ไปเลาะไป
โอ้ย ฮู้ว่าเฮ็ดไปซื่อๆ อย่าเฮ็ดอีหลีได้นี่นั่น ข้อยขายแล้วเจ้าซื้อ ข้อยก็เอาเงินอีหลีได้
ไปย่างต่อ
บ้านอันนี้เด้ ปัญญามาแจกมันอยาก เอียงก็กินคันน้ำอ้อยนะกะบ่ได้เจ็บคอ
คันขายเด้ซะ
กำละ 10 บาทนี่ก็บ่ซื้อ
แม่ค้าเริ่มโวยวายแล้วเด้อตอนนี้นะ แม่ค้าอารมณ์เสียแล้วนี่
บ่สวยบ่
เด้ฮ้านค้านี่
ไปเลย เอ้ย ซื้อผักบ่ กำละ 10 บาท สามกำ 20 บาทเด้ล่ะ ผัวเจ้าอยากบ่จักขนาดนั้น นั่น นั่น นี่แหละถามหาแต่ของแจก อังได้มื้อหน้าซะก่อน มื้อนี้ซื้อซะก่อนเป็นหยัง มื้อนี้ซื้อซอยก่อน มื้อสิมาแจก ผักกาดแหนม ไปซื้อผักกาดบ่หญิง กำละ 10 บาท สามกำ 20 ปลูกอยู่
ส่องหาไผ ผู้บ่าวบ่ หืม
ส่องหาผัวเราแล้ว ส่องก็บ่ได้ จะแม่นเห็นคันเจ้าส่องนี่ ไปคนละย่าง คันจนฮอดบ้านตุ้ยตุ้ยพุ่นแหละ ไปโยกให้ตุ้ยตุ้ย เฮ้ มาขายผักกาดกี่วันนะวะ ขายไปขายมาเลยได้ขายวันนี้ ขายไปขายดี ขายไปขายมาเลยได้ขายวันนี้ กันขายบ่ดีละขายหีไปนำ
ป๊าด บรรยากาศหมู่บ้านพี่น้อง อุ้ย หมู่บ้านนี่นะ เนาะไอ้สิ
จ้า ตาดซ้อมจ้า
ดอกคูณก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง
อยากขาย พี่ใครอยากซื้อในบ้าน อุ้ย พระเจ้า จับ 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 จับสองขา บ่ได้ถ่ายนะ ถ่ายก็บ่ได้จับเจ้า
บ่เห็นชุดเจ้าดอก
ผู้ใดมาก็บ่ซื้อผักกาดไปลวกกินได้บ่
โอ้ย พอได้กินอยู่ผักกาดนะ
อ้างทางใจเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ซื้อแต่เจ้นั่นแหละ
ข่อยนี่ฟรี ข่อยนี่บ่ได้ขาย ข่อยนี่แถม เอาบ่ล่ะ
ไปเลย
ไปไป
ผักกาดแถมผู้ขาย
ซื้อแล้วแม่ผักกาดเนี่ย เจ้าหลานแถม
บ่ได้ ราคาก็ขายได้นี่เด้อ คนนี้อย่าไปลงเฟซลงไลน์ได้นี่
บ่ได้ลงเฟซ
บ่ได้เห็น บ่ได้เห็นชุดเจ้าเลย
ชุดเจ้านั่นแหละลงไลน์กันพุ่น ระวังลืมไลน์กันเด้อ
มาขายผักกาดซ้อมบ่
ผักกาดซ้อม
เอาแม่ผู้หาแหนมแต่หมู่นะ
อยู่ไหนก็
นี่
เออ แล้วผักกาดซ้อม
ตอนนี้หาแหนมแต่หมู่เลยนี่
เจ้าบ่ได้แม่ค้าเลยบ้านพ่อใหญ่ นี่ เฮ้ เอาผักกาดซ้อม เจ้าก็บ่ได้แหนมบาด ให้ผักกาดมันซ้อมให้ งัวควายเข้าคอกเข้าแลงกัน นี่ให้มันซ้อมให้
ซ้อมอันนี้แหละ
ซ้อมอันนี้แหละ เฮ้ย อย่าได้ ได้ถือผ้า เฮ้ย ไป
ถือผ้าเลยปะ
บ่เอาบ่คุณหญิง นี่สามถุง 20 บาท นี่ถุงละ 10 บาท คันซื้อสามถุงน่ะได้ โอ้ย ซื้อ 20 บาทน่ะได้สามถุง ได้ไง
ซื้อ 20 บาทเลย
แม่น แม่นความได้
คันว่าอัน
เออ นี่บ่แน่นี่ โอ้ย ไปเบิ่งเงินบ่ได้อึดตายอยากหั่น
สามถุง 20 แล้ว
ก็สามถุง 20 อะไรมัน
เหลือจักถุง
เหลือสอง
เหลือสองถุงเอาไปขายให้แม่ยายตุ๋ย
แม่ยายตุ๋ย ป๊าด ยังมีแบ่งไว้ พ่อค้าเหรอบ่ เว้าอะไรเรา คือพ่อไว้แท้ ข่อยก็อยากแกม
มันเงินไม่ได้
ข่อยผู้หญิงผู้เดียวนี่ข่อยสิแกมเข้าไปนี่ม่วนแล้วได้นี่นะ รอบข้างรอบแอวนี่เนาะ
ไปจกหน้าจกหลังกันติ
ห่วยก็แล้วแต่แล้วเฮ้ย
เซเว่น อีเลเว่น
จกเสือกไข่ดีแหละ
อันนี้เนี่ยมัน
ชื่อไปแกงเฮ็ดนี่
เอาโลดสามถุงละ 20 บาท
สี่เท่านั้นมาขายผักกาด
แม่
สามถุง 20
เอา 20
10 บาท เอาโลดลวกก็ได้แกงก็ดี เออ
อันว่าอันเดียวก็สิ
ขายไผบัดนี้
โอ๊ย แต่ก็เลาะคันแหกปากแถวนี้แล้ว
เขาถ่ายคลิปเขาก็
อะไร
หลาย
กราบ
ก็กินแล้วก็คืนแล้ว
เพื่อสิได้เงินแต่ละบาทนี่ต้องได้กราบ ต้องได้อันนั้นนะ ขอบคุณ
คือหลายเจ้านะ
มันนี่หาเงินซื้อยาคุมนี่นะ มันหลาย
ปีมาพ่อ
คันกินเพิ่นกินเทื่อละแพง บ่ได้กินเทื่อละเม็ดคือหมู่โหย
แต่คือบ่มีแล้วบัดนี้ เออสิ
คันซั่นพนมเหี่ยว คันบ่กิน
น้ำมีอยู่
เอ้า ได้ ผู้หญิงคือสนิทคือซุมข่อยนี่นั่น
มีบ่เออสิ
ไปอีหยังล่ะ
ทอนก่อนเอา
เขามีเจ้า 40 บาท
เออ นี่
หักละอีก
เดี๋ยวให้เจ้า 40 ก็ยังบ่พอคือเก่า
พอใน 20 บาท เอามาไวๆ โพด พวกขายผักนั่นสี่ห้าคน หาเงินทอนกันหายังอีก 20 บาทเด้อเด้อ เอาซื้อไว้
เอามาทอนเด้อ
จ้า ทอนแต่ว่าเฮ้ยเนาะ ขอบใจหลายๆ ซื้อเหมาตั้งสามมัดคุณ
มันดำนา
ฮะ เอาตัวนี้บ่ เอ้ย เอาตัวนั้นมา เอ้ย เอาไป 20 บาทไปเนาะนี่
จบ
เอาไว้ซะก่อน บัดนั้นเจ้าจะมาใส่ข่อย
ตายเบิดละบัด
ฮะ ว่าได้ก่อน
มันดำนาเจ้าไปใส่ลงเพจลงไลน์ได้เด้อ มันดำ
เออ เจ้าสิไปดำซอยข่อยหรือสิข่อยมาดำซอย
พอได้ออก พอได้ออกยูทูบเขาได้ถือ
อันนี้ได้ลงบ่ได้บ่
ไม่ได้ ไม่ได้
อุ้ย การหาเงินอย่างหนึ่งได้แค่นี้ก็ได้ โอ้ย นั่งจน
เด้มัน
นั่งจนห้ำแปดผู้ได้เนาะ
นั่งจนห้ำยอง
ขอบใจหลายๆ กินแซ่บๆ เด้อ ไปแล้ว
ไป
ไปเฮือนต่อ
สิย่างบ่ หรือสิขี่รถ ย่างบ่ เอาไปไว้ให้ตุ้ยๆ แน่
จงไว้ให้ตุ้ยๆ บ่
เออ มันสิบ่พอกินได้นั่น
แสดงว่าเฮาขายเบิดติล่ะ
เบิดแล้ว
ไปจังขึ้นหาตุ้ยๆ กันสั่น
ขึ้นไปบ้านตุ้ยๆ ต่อก่อนพี่น้อง ผู้เลิศยังมีตื่นนะ
มา
ร้านละหลุดมาปะเสื้อผ้าละหนอนลำอันหรือเปล่าเสื้อ
โอ๊ย มึงยังไม่ตื่นบ่ ลุกทำไม
เอ้ย แต่ยังไม่ชอบมึงชอบ
อยู่อ่ะ โอ๊ย
อยู่ อยู่
เสียงตอบรับว่าแม่นผู้ชาย มาให้พระเลาะให้แต่ปากเปียกมาตะบูผักกาด หาเงินซื้อยาคุมนี่มันแม่นี่
มันแล้วก็ซีมาให้ผักนายศ
ถุงละ 10 บาท ซื้อซอยป้าบ่
ภาษีบ่ ได้บ่เงินซื้อผักกาดภาษี
เลี้ยงเลย ทราบไปไหนอะ ให้ก็ตื่นอะไรก็ได้
ลานี่ก็ได้
เขาก็ตื่นนอน
โอ้โห
ก็ตื่น
ทั้งผู้ได้ยังบ่ทันได้ลงมาแต่เฮือนบ่
ซักเพื่อละจักชุดเดี๋ยวนี้นั่น ก็เดี๋ยวว่าใส่ตัวหนึงแล้วก็ซักโลด
เนี่ย เอ็ดบนพักขลุง
นางมาแล้ว นางมาแล้ว ไปขายผักให้แม่ใหญ่ตุ้ยปั้น
โอ้
ตื่น
โอ้โห ไปเฮ็ดหยังมาจังว่าห้องกระตื่นนะ อุ้ย เราได้มัน ปลูกอยู่ในไสนี่ อยู่นานะ อยู่ดอน
ก็สิหัวใหญ่เนาะ
ก็สิหัวใหญ่เนาะ
จากเด็กจากเด็ก
อ๋อ แล้วลงมืออีกบ่
ยังไม่ลง
ซื้อผักซอยแน่ มัดละ 50 บาทเฮ้ย กันเอง
เอามา เอาสามมัด 100
เหลือสองมัดเฮ้ย
เออ 50 บาทเอา
ได้สองมัดเฮ้ย เอาปัดส่วนสุดท้ายบัดได้ขายแพง
เอาน้ำได้ค่ะคุณ
บัดขายเงินสุดท้ายบัดคนกันเองขายแพง
เนาะ คนกันเองเฮ้ยนะคะ ถุงละ 50
ขายถุงละ 50 แล้วก็สิมากินน้ำนางพร้อม
ลุกมาแล้วบ่มีแดดแล้วก็เฮ็ดแล้วก็เข้าไปนอนบัดนี้
เพื่อสิได้ขายแต่ละมัดพี่น้องเอ้ย เว้าจนแตดปิ้นแตดไป
เป็นอะไรการเป็นแม่ค้า ก็เหนื่อยนะ
ไม่รู้สิ บรรยากาศอย่างนี้ก็นอนสิ
เอามื้อมันนั่งเห็นเห่อเห่อหูนะ มื้อเช้านี่ว่าลุกมา คือมื้อแลงเอามื้อตำมันแน่
บรรยากาศอย่างนี้จะให้ไปตีจักจั่น เมื่อวานก็ยังเมื่อยนะ
เมื่อย
บัดนั้นเราคือไปเป็น
อ๋อ
เท่าไรรถแล้ว
เหรอ แต่สวด
ๆ นะ มันบดแห้งกว่าวันนะเนาะ มันอากาศมันออกเย็นๆนะพี่น้อง โอเคพี่น้องคะ ขายผักซอยบ่าวเอื้อกะมาเบิดที่ตุ้ยตุ้ยนะคะ
แล้วแต่
มาเบิดที่ตุ้ยตุ้ย ว่าสิได้ขายสามมัด 20 บาทเนี่ยก็ปะติ๊ดเป้า
บัตร
เว้าจนน้ำลายฟูมปาก
บัดหมากถั่วหมากแตงจะออกเอามาขาย เขาบอกว่าถ้าหมากถั่วหมากแตงเขาว่าก็ยังพอว่าเขาว่าสิซื้อตำเขาว่า
อันนี้ก็ซื้อ
อันนี้ก็ซื้อลวกก็ได้เนาะ
อันนี้
มีแต่คน
แต่ผักเขาปลูก
อันนี้ก็เอาไปเฮ็ดส้ม
ถ้าหมากพริกหมากหยังอะเพราะว่าเพิ่นว่า
มื้อหน้านี่เบิ่ง คือมันมักของฟรีไปหาแนวมาแจกเป็นหยังวะ
เนาะ
ผู้ใดสนับสนุนของแจกกะสนับสนุนมาเด้อ อยากแจก รับแจกมันจะหมดไว
บ่เจซี ระหว่างเป็นแม่ค้ากับของแจกนี่ อันนั้นมันเนาะ มันสิเป็นอันใด
เออ
บัดว่าของแจกนี่มันคือบ่เป็นหวัดเป็นไอหั้นนะ
ของแจกนะพระเจ้าก็ไปแจกให้ผู้อื่น
เออ
บ่เห็นบ่ มื้อวันนั้นดูกินผู้เดียวจนสิเบิดวัด
โอเค ติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน
จ้า ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นแม่ค้า
บ่เห็นบ่ วันนั้นดูเต้นลอกกินป้องนั่น เต้นลอกกินป้องนี่นะ หิวมาพร้อม
หิวมาแล้วกะนอนกินบ่บัดนี้